ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง KG Car Review แต่วันนี้เราจะพักจากการรีวิวรถกันสักหน่อยแล้ว ไปดูสิ่งที่เร็วกว่าทรงพลังกว่า และเหมือนหลุดออกมาจากอนาคตกันครับ นี่คือ Sukhoi Su-57 เครื่องบินขับไล่ล่องหนอเนตรประสงค์รุ่นที่ 5 ของรัสเซีย และถ้าคุณเคยคิดว่าการรีวิวรถไฮเปอร์คาร์มันเร้าใจแล้ว หลักก็รอดูสิ่งที่เจ้านี่ซ่อนอยู่ก่อนบอกเลยว่าเตรียมตัวให้ดีเพราะวันนี้เราจะพาไปสัมผัสหนึ่งในเครื่องบินรบที่ล้ำสมัยที่สุดในโลก มาเริ่มกันที่ภายนอกก่อนเลยครับ เพราะ Su-57 ไม่ได้หน้าตาเหมือนเครื่องบินรบทั่วไป มันถูกออกแบบมาเพื่อการล่องหนอย่างแท้จริงทุกสัดส่วนของลำตัวถูกสร้างขึ้นมาเพื่อลดการตรวจจับโดยเรดาร์ตั้งแต่ดีไซน์มุมเฉียบคมไปจนถึงวัสดุดูดซับคลื่นเรดาร์โครงสร้างทั้งหมดของมันตะโกนออกมาว่ามองไม่เห็นฉันแน่ ต่างจากเครื่องบินรบของรัสเซียรุ่นก่อนที่เน้นพลังดิบและความดุดัน Su-57 เน้นไปที่การไม่ถูกมองเห็นเป็นหลักโครงสร้างแบบผสมผสานระหว่างปีกและลำตัวรวมถึงช่องเก็บอาวุธภายในล้วนช่วยลดขนาดของภาพสะท้อนเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตัวลำเครื่องมีความยาวประมาณ 20 เมตร และปีกกว้างเกือบ 14 เมตร โครงสร้างใช้วัสดุคอมโพสิตที่ทั้งเบาและแข็งแรงเพิ่มความคล่องตัวในการบินด้านหลังติดตั้งเครื่องยนต์คู่พร้อมหัวฉีดแบบเปลี่ยนทิศทางได้ไม่ใช่แค่เพื่อความเท่แต่มันทำให้ Su-57 มีความคล่องตัวสูงมาก หมุนตัวได้ไวปีนเพดานบินได้เร็ว และมีความได้เปรียบอย่างมากในการต่อสู้ทางอากาศระยะประชิด และบอกเลยว่าแค่เห็นเครื่องยนต์ก็รู้เลยว่ามันโหดแค่ไหน เวลาเห็น Su-57 จอดอยู่บนรันเวย์คุณจะรู้สึกเหมือนกำลังดูฉากจากหนังไซไฟเลยครับแสงที่สะท้อนจากผิวเคลือบล่องหนของมันให้ความรู้สึกอนาคตสุดๆดูคล้ายๆยานจากนอกโลกลวดลายพรางสีน้ำเงินเทาที่มักเห็นประจำช่วยพรางตัวเมื่อมองจากมุมสูง และถึงแม้มันจะจอดนิ่งๆคุณก็ยังสัมผัสได้ถึงพลังที่พร้อมจะทะยานขึ้นฟ้าได้ทุกเมื่อ ต่อกันที่สมรรถนะกันครับ Su-57 ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อล่องหนแต่มันถูกสร้างมาเพื่อความเร็วและอันตรายอย่างแท้จริงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบแฟนคู่ ซึ่งในอนาคตจะใช้เครื่องยนต์ใหม่ Steel 30 ที่เบากว่าประสิทธิภาพดีกว่า และทรงพลังยิ่งกว่ารุ่นปัจจุบันอย่าง AL 41 F1 ซึ่งหมายความว่า Su-57 สามารถบินด้วยความเร็วเหนือเสียง โดยไม่ต้องใช้เครื่องยนต์เผาไหม้เสริม หรือที่เรียกว่าซูเปอร์ครูซได้ ความสามารถที่มีแค่เครื่องบินไม่กี่ลำอย่าง F-22 เท่านั้นที่ทำได้ ความเร็วสูงสุดอยู่ที่มากกว่า Mach 2 หรือประมาณ 2 เท่าของความเร็วเสียง และมีพิสัยการบินประมาณ 3,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ซึ่งเพียงพอสำหรับการปฏิบัติภารกิจไกลนอกพรมแดนนอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกอาวุธได้สูงสุดถึง 10 ตันไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูงหรือแม้แต่อาวุธไฮเปอร์โซนิกในอนาคต และทั้งหมดนี้สามารถเก็บไว้ภายในลำตัวเพื่อคงความล่องหน หรือจะติดภายนอกเมื่อต้องการโชว์พลังแบบจัดเต็ม เรื่องความคล่องตัวไม่ต้องพูดถึงเลยครับ Su-57 คือตัวจริงมันรวมเอาอากาศพลศาสตร์ที่เหนือชั้นหัวฉีดเปลี่ยนทิศทาง และระบบควบคุมการบินที่ล้ำสมัยเข้าด้วยกันทำให้มันสามารถหลบหลีกขีปนาวุธหมุนตัวไวและเข้าประจันบานได้แบบเหลือเชื่อไม่ใช่แค่เร็วทางตรงแต่มันหมุนได้คมกว่าเครื่องบินแทบทุกลำในปัจจุบัน แต่สมรรถนะไม่ได้มีแค่ความเร็วหรืออาวุธนะครับ มันยังรวมไปถึงข้อมูล ด้วย Su-57 มาพร้อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์การบินขั้นสูงเรดาร์และเซ็นเซอร์ล้ำยุคเรดาร์ N036 เดียเคยใช้เรดาร์หลายตัวติดตั้งทั่วลำ ตอนนี้เราจะพาไปดูภายในห้องนักบินกันครับ ถ้าคุณคาดหวังว่าจะเจอแผงควบคุมแบบเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยสวิตช์อนาล็อกเหมือนเครื่องบินรบรุ่นเก่าของรัสเซียแล้วก็คิดใหม่ ได้เลยครับ ห้องนักบินของ Su-57 ทันสมัย และเป็นดิจิทัลเต็มรูปแบบเรากำลังพูดถึงจอแสดงผลมัลติฟังก์ชันขนาดใหญ่หน้าจอสัมผัสระบบสั่งงานด้วยเสียง และแม้แต่ระบบบนหมวกนักบินที่ให้เขาเล็งเป้าหมายได้ด้วยแค่การมองไปที่ศัตรูทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อรองรับนักบินเพียงคนเดียว และข้อมูลทั้งหมด ที่ต้องใช้ก็อยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจน ภายในห้องนักบินไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสบายแต่เพื่อประสิทธิภาพล้วนๆทุกองค์ประกอบภายในมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มสมาธิการรับรู้สถานการณ์และการควบคุมได้อย่างสูงสุด และในอนาคต Su-57 ยังมีแผนจะเพิ่มระบบ AI เข้ามาในระดับที่ลึกยิ่งขึ้น เพื่อช่วยนักบินประเมินภัยคุกคาม และเสนอการเคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์มันอาจจะยังไม่ถึงขั้นเป็นผู้ช่วยนักบินแต่ก็กำลังเข้าใกล้เรื่อยๆแล้วครับ แล้ว Su-57 เปรียบเทียบกับคู่แข่งยังไงบ้างล่ะคำตอบค่อนข้างซับซ้อนครับขณะที่เครื่องบินฝั่งตะวันตกอย่าง F-35 มุ่งเน้นไปที่การทำสงครามแบบเครือข่ายการแชร์ข้อมูล และการล่องหนระดับสูง Su-57 พยายามสร้างสมดุลระหว่างความล่องหนความคล่องตัวในการบินและอำนาจการโจมตีมันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือได้ทั้งการรบระยะไกลและการต่อสู้อย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นจุดที่เครื่องบินล่องหนรุ่นอื่นๆมักจะต้องยอมแลก แน่นอนครับว่าการพัฒนาอาจมีความล่าช้า และการผลิตก็ไม่ได้รวดเร็วอย่างที่บางคนคาดหวังแต่สิ่งที่รัสเซียกำลังสร้างอยู่นั้น ไม่ใช่ของเล่นแน่นอน Su-57 คือยุคใหม่ของการบินทหารของรัสเซียเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัยพลัง และการล่องหนที่พร้อมสำหรับสนามรบแห่งอนาคต นี่แหละครับ sukhoi su-57 นักล่าบนอากาศที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อครองท้องฟ้าแห่งอนาคต ตั้งแต่ดีไซน์ที่ล้ำยุคความคล่องตัวที่น่าทึ่งไปจนถึงห้องนักบินสุดไฮเทค มันคือหนึ่งในเครื่องบินรบที่น่าจับตามองที่สุดในยุคนี้ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับเครื่องบินแบบนี้จากช่อง KG Car Review อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์บอกเราด้วยนะครับว่าคุณอยากให้เราทำรีวิวเครื่องบินลำไหนต่อไป ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า